สวัสดี เอฟ ซี วันนี้พามาวัดท่ากระบือนะทุกคน
สาธุการ ลูกหลานได้ฟังว่าพ่อฉันตาฉันปู่ฉัน คนเขาสรรเสริญเจริญพรว่าเป็นคนดีสีสังคม
ทุกคน ยังอยู่ที่วัดท่ากระบือนะทุกคนเนาะวันนี้พร มีโอกาสพาทุกคนมาไหว้พระขอพรเนาะ
ใครไม่รักวงศาคณาญาติ
ปีใหม่แล้วก็ขอให้ช่อง YouTube หลอดชาแนลปังๆเนาะทุกคนเนาะ
ปลื้มใจไง
มียอดไลค์ยอดวิวเยอะๆเนาะทุกคนเนาะ
ไม่เทิดเมื่อเทิดทูนแทนซากแม้จะจากไป ก่อนจะบอกว่า อันว่าชายนารีหนีไม่พ้น ซึ่งทุกคนก็จะต้อง ตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่าง
สวัสดี เอฟ ซี ด้วย
ไม่วันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้หลอดชาแนลก็ได้มาทำบุญที่วัดท่ากระบือนะหลวงพ่อลุ่งนะครับถือว่าเป็นพระประธานองค์ใหญ่วันนี้คนแน่นหนามากเลยทีเนาะเพราะว่าวันขึ้นปีใหม่ทุกคนก็ต้องมาขอพรขอโชคขอลาภเนาะขอความสุขเย็นเป็นสุขให้แก่ครอบครัวยังไงก็ฝากให้ครอบครัวด้วยนะครับผม เอฟ ซี ตัวท่านด้วยนะครับผมเนาะ อ่านี่
นี่นั่น มาถ่ายฉันด้วยสิมาวัดท่ากระบือนะทุกคนเนาะ สองวันก่อนก็พาไปเที่ยวเหนือมานะวันนี้มาถึงที่สมุทรสาครเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมาถึงท่าวัดท่ากระบือเนาะ หลวงพ่อลุ่งนะทุกคน มากันหมดไปไหว้พระขอพรด้วยกันปะ
ป่าป่าป่า ครับเราก็จะขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อลุ่งเนาะวันขึ้นปีใหม่นี่สิเนาะวันนี้คนเยอะมากเลยสิเนาะไม่รู้ไปตรงไหนตรงไหนก็วันนี้คนแน่นหนามากเลยสินะครับผมเนาะเพราะว่าวันขึ้นปีใหม่ทุกคนก็เป็นวันดีวันที่ดีทุกคนก็ต้องจะมาขอพรขอโชคลาภให้แก่ครอบครัวหรือว่าให้สำหรับอ่า ครอบครัวทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับเอซีเนาะ
แรงเหมือนกันนะ
ใช่วันนี้อากาศร้อนแรงเลยสิเนาะวันนี้ ร้อนร้อนร้อน
จะร้อนนะทุกคน
ใช่
รักกันปานจะยืน ห่างกันไม่ได้
นี่เยอะมากเลยสิเนาะ จะดูบรรยากาศด้านล่างเลยสิเนาะว่าเยอะขนาดไหนนะครับ ดูสิสิเนาะ
แต่เป็นผู้ชายนะคิดก็สงสัยจะไม่มีแฟนใหม่เนี่ย
เยอะมากเลยสิหาที่จอดรถยังไม่เจอเลยสิ นะครับผมวันนี้ก็กว่าจะหาที่จอดรถวนได้ตั้งสามรอบสี่รอบนะครับเอซีเนาะเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะครับ
พอตอนตายนะ ไปอยู่วัดเถอะ อย่ามาตามหลอกหลอนเลยนะพี่
ตรงนี้ก็รู้สึกว่าอ่า ลุงพลเนาะก็ได้เคยเข้ามาสักการะบูชานะครับตอนสมัยที่อ่าทนายตั้มเป็น มานะครับสู่เนาะ
ก็เขาตายแล้วนี่
ที่นี่ก็มีสักการะบูชานะครับ
ไม่รู้ล่ะฉันกลัวผีนะ
คนเยอะมากเลยสิเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้ถ่ายให้ เอ ซี ได้ดูก่อนนะเราก็จะเข้าไปนมัสการหลวงพ่อรุ่งเลยสิเนาะ
เอาดอกไม้จันทร์ตัว บ้านใครบ้านมัน ไม่อยู่คุยกับเราไม่ค่อยเห็นเรา
ค่ะ อ๋อขังไหม อันนี้ไงของนี่ไง ได้ ขอให้ช่องหลอดชาแนลปังๆนะ ยอดวิวเยอะๆให้ทะลุร้อยล้านวิว <laughs> ปีนี้ มาค่ะมาค่ะทุกคน นะ บรรยากาศโดยรวมให้ทุกคนได้ดูกันเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็มาไหว้พระปีใหม่กันเนาะทุกคนเนาะ ไปเดินเดินรอบที่ดีกว่าเนาะจ้ะ มาพาทุกคนเดินกัน แต่อากาศก็ช่วงสายๆก็จะร้อนหน่อยนะทุกคนแต่ว่าก็ก็ไม่มากเนาะช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะทุกคนเนาะ โดยรวมเนาะ ก็จะมีเนาะทุกคนเนาะ วัดนี้ก็มี เยอะนะทุกคนเนี่ย แล้วทุกคนก็กราบไหว้ขอพรประสบแต่ก็เอา มาไหว้กันเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยนี่ถ่ายไก่ให้ดูไก่เยอะ ไปทางไหนไปรอบนั้นก็ลงนู่นไง มาทางนี้มาด้วยกันนี่ เดินรอบ เดินรอบให้ทุกคนได้ดูกันเนาะทุกคนเนาะ ไม่ได้ไปไกลวันนี้ก็อยู่แถวแถวสมุทรสาครนะทุกคนเนาะก็พามาไหว้พระแถวแถวบ้านนะทุกคนเนาะ จะได้ไม่ไกลเกินนะเดี๋ยวจะไปวัดท่าไม้กันต่อใช่ไหมทุกคนไปด้วยกันเนาะ อ่ะหยุด